สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเมื่อไหร่คุณจะสมหวังกับคู่แท้สักที ขอดูลักษณะของคู่แท้ของคุณแบบคร่าวๆนะคะ นะ อืม โอเค ลักษณะ เอ่อ คนคนนี้เป็นคน ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็มี กัน มีกัน อืม เป็น จริงๆแล้วเนี่ย เราว่าคนคนนี้ คุณเคยเจอแล้ว หรือคุณรู้จักแล้ว อืม อาจจะเป็นคนที่อยู่ในใจคุณก็ได้ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ก็ได้นะคะ อืม เหมือนเคยรู้จักกันแล้วอะ หรือถ้ายังไม่เคยเป็นแฟนกัน ก็เป็นกรณีที่อาจจะเป็นเพื่อนเก่า หรือเป็นคนที่เคยรู้จัก แต่อาจจะไม่เคยคุยกันก็ได้ เหมือนแบบทำงานที่เดียวกัน อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อาจจะแบบไม่ไม่เชิงว่าเป็นเพื่อนอะ แค่รู้จักกัน รู้ว่าคนนี้ชื่ออะไร อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีโอกาสได้เจอกันใหม่ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แต่มันเหมือนกับเคยเจอกันมาก่อน ไม่ใช่ว่าแบบ ยังไม่เจอแล้วมาเจอกันใหม่ แล้วแล้วมาเจอกันแบบครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบนั้นอะ อ่ะ ทีนี้คนคนนี้เป็นคนที่ เอ่อ จริงจังนะคะ เป็นคนที่แบบ ถ้าอยากทำอะไรอยากได้อะไรเนี่ยคือทุ่มเทเต็มที่ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ เอ่อ คิดเร็วทำเร็ว แล้วก็ตัดสินใจอะไรด้วยตัวเอง ไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยฟังคนอื่นสักเท่าไหร่อะ มีความดื้อ มีความ มีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็ค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวสูง เป็นคนเก่ง เป็นคนที่โดดเด่นในสายงานในสายอาชีพของตัวเอง หรืออาจจะมีชื่อเสียงนะคะ อาจจะมีคนรู้จักเขาเยอะ อืม บางคนก็คืออาจจะมีรูปร่างหน้าตาดีด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ บางคนก็คืออ่ะ อาจจะเป็นคนที่มียศมีตำแหน่งสูง ก็ย่อมจะมีคนรู้จัก มากมายอยู่แล้ว แล้วก็ คนคนนี้ชอบชอบใช้ เอ่อ เหตุและผล ในการตัดสินใจจะไม่ค่อยใช้อารมณ์หรือความรู้สึกสักเท่าไหร่นะคะ เวลาจะคิดหรือจะทำอะไรอย่างเงี้ยก็คือ เขาจะคิดด้วยเหตุและผลน่ะ อืมหรือถ้าเวลาเขาจะคบกับใครสักคนหนึ่งอ่ะเขาก็จะต้องดูว่าเออมันไปกันรอดไหมไปกันได้ไหมนิสัยเข้ากันได้ไหมหรือปัญหาจุกจิกนู่นนี่นั่นครอบครัวคุณครอบครัวเขาเข้ากันได้ไหมหรือว่า ความเป็นไปได้ความน่าจะเป็นในความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงคือเขาจะไม่ได้ดูแค่ว่าเออฉันรักเธอเธอรักฉันแล้วเราจะ อยู่ด้วยกันตลอดไปอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นเพราะคนคนนี้เป็นคนที่แบบมีโลจิกอะ คิดคิดหลายสิ่งหลายอย่างนะคะอืม แต่ว่าเป็นคนที่ดีหน่อยตรงที่ถ้าเขาแบบตัดสินใจอะไรไปแล้วอ่ะเขาไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเขาค่อนข้างจะทุ่มเทแล้วก็เป็นคนที่พูดจริงทำจริง เป็นคนที่จริงจังจริงใจแต่บางครั้งเนี่ยก็เข้าใจยากอยู่เหมือนกันเป็นคนที่แบบบางทีก็ดูดูอ่านใจยากอ่ะดูเอ๊ะเขาเขาคิดอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างที่บอกอ่ะเขามี เหตุผลเป็นของตัวเองมีความคิดเป็นของตัวเองซึ่งบางทีไอ้ความคิดของเขาอ่ะก็ไม่ไม่ค่อยเหมือนกับชาวบ้านชาวช่องเขาสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ คือ เอ่อเป็นคนที่ชอบความท้าทายชอบความตื่นเต้นชอบทำอะไรที่แบบ เอ่อให้ให้ได้คิดตลอดอ่ะ อืมไม่ชอบอยู่นิ่งไม่ชอบอยู่เฉย แล้วก็ อีกมุมนึงก็คือมีความแบบโลกส่วนตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาคิดอะไรเขาชอบคิดคนเดียวนะเขาไม่ค่อยปรึกษาใครนะคนเนี้ย อืม เนี่ยอาจจะเป็นมุมที่เป็นโลกส่วนตัวสูงของเขานะคะก็คือเวลาเวลาเขาคิดเรื่องอะไรเขาอาจจะชอบอยู่เงียบๆคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีคุณอาจจะสังเกตเห็นว่าเออทำไมช่วงนี้เขาเขาไม่ค่อยคุยกับคุณทำไมช่วงนี้เขาหายไปเขาอาจจะไม่บอกไม่อธิบายอะไรกับคุณน่ะแต่ คือมันเหมือนกับว่าพอพอมีเรื่องให้คิดเขาก็จะเข้าสู่โหมดโหมดความคิดของเขาเข้าสู่โหมดเก็บตัวเข้าถ้ำคือต้องการอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเพราะต้องการใช้สมาธิมากๆอืม ก็จะเป็นอารมณ์นั้นมากกว่าแต่ถ้าคุณถามเขาเขาก็ตอบนะ ไม่ไม่ใช่คนที่แบบว่าเออปิดบังอะไรอะค่ะคนเนี้ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดตรงด้วยซ้ำถามอะไรก็ตอบอืม แต่เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนมาบอกคุณว่าเออเขาจะทำอะไร หนึ่งสองสามสี่หรือว่าเขาคิดอะไรอยู่เงี้ยคือไม่ไม่ได้บอก แต่ถ้าคุณอยากรู้ถ้าคุณสงสัยเช่นถ้าเขาหายไปไม่ได้บอกคุณแล้วคุณไปถามเขาว่าเออทำอะไรหายไปไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะตอบคุณนะคะว่าเออเขาทำอะไรอยู่อะไรแบบนั้นนะคะ อืมอันนี้เป็นลักษณะคร่าวๆนะแล้วคุณจะสมหวังกับคู่แท้ ของคุณเมื่อไหร่ โอ้ เร็วๆนี้เลย บางคนเร็วมากด้วยนะ อืม เร็วกว่าที่คุณคิด นะ เร็วกว่าที่คุณคิด ตอนนี้มันเหมือนกับคุณกำลังอยู่ในเส้นทาง เส้นทางของ คู่แท้อะ คุณสองคนอะ อย่างที่บอกอะ ต้องเจอกันแล้วแน่นอน เป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว ไม่ใช่คนใหม่ๆ ทีนี้คุณจะสมหวังเมื่อไหร่ เอ่อ บางคนเร็วมากนะ บางคนอาจจะแบบภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ย <laughs> เร็วไปไหมอ่ะ เออ คือ ก็อย่างที่บอกมันเหมือนรู้จักกันอยู่แล้ว หรือบางคนเนี่ย คุณสองคนอาจจะแบบคบหากันอยู่แล้ว แล้วแบบ เออ อาจจะเป็นคนคุย ที่คุยกันมา หรือบางคนเป็นแฟนกันแล้ว แล้วก็อาจจะมีงอนมีทะเลาะกัน มีห่างกันไปบ้าง ก็มีโอกาสที่ภายในหนึ่งอาทิตย์อะค่ะ ที่เขาจะติดต่อกลับมา หรือจะกลับมาหามาเริ่มต้นใหม่ แล้วคุณก็จะได้สมหวัง คือครั้งนี้หมายความว่า อาจจะได้อยู่กันแบบยาวๆเลยอะ เออ สมหวังเลย หรือถ้ากรณีที่คุณกับเขายังไม่มีสถานะ ยังไม่ได้เป็นแฟนกัน ก็มีโอกาสที่เขาจะขอคบแบบจริงจัง ขอเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามองว่าเร็ว เร็วมากนะ เร็วกว่าที่คุณคิดอะ อืม ไม่เกิน ไม่เกินเดือนหกหรอก ไม่เกินเดือน ไม่เกินกลางปีอะ โห พลังงานเร็วขนาดนี้ โอเค คือ คำว่าสมหวังในที่นี้ มันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าแบบ happy ending เลย คือไปถึงจุดจบแบบว่า เออ ทุกอย่างลงตัวขนาดนั้น แต่มันอาจจะหมายถึงแบบการเริ่มต้นของความรักอะค่ะ อย่างที่บอกอะ มันแล้วแต่ว่าคุณกับเขาอยู่ในระดับไหน ถ้ากรณีที่แบบคบหากันอยู่แล้วอะ มันอาจจะมีการแบบตกลงตรงใจแต่งงแต่งงานหรือขอแต่งงานอะไรกันเกิดขึ้นก็ได้นะ หรือว่าอาจจะมีการพูดถึงเรื่องของการสร้างครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย มัน มันก็เป็นไปตาม step อะค่ะ แต่ถ้าเป็นกรณีคนคุยอะ ก็คือจะสมหวังในเรื่องที่แบบ อ่ะ ได้คบสักทีอะไรแบบเนี้ย นะ อืม อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ ติดตามรับชมรับฟังกัน อ้อ ขออีกนิดนึง กรณีของคนที่แบบมีปัญหากันทะเลาะกันหรือเลิกลาห่างหายกันไปเนี่ย มีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมานะคะ อย่างที่บอกภายในหนึ่งอาทิตย์ หรือว่า ถ้านานสุดก็ไม่เกิน ไม่เกินเดือนหก อืม ติดต่อมาแล้วครั้งนี้ก็คือกลับมาคืนดีกลับมารียูเนียนกันใหม่ แล้วจะเป็นไปด้วยดีนะคะ โอเค จบละจริงๆ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ